อีหลาน้ำมาให้คุณแม่เด้อลูก เอาอีหยังล่ะอีหล่า มันจังสีแสบ คุณแม่กินแต่ยางเก่าอีหล่าคิดเมนูเนาะ น้ำเพิงมะนาวอีหยังแปงสันลูก
มะนาวร้อน
หื
มะนาวร้อนหรือเย็น
ร้อนดีกว่าบ่
แล้วแต่
มาแล้วค่ะพี่น้องค่ะส้มตำ เศรษฐีหนาไม้หาปะหายไปเมื่อวานนี่ส้มตำบ่ได้กินมื้อนี้มาแล้วค่ะ กินส้มตำน้ำกันเด้อค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้มีเพลงพร้อมค่ะพี่น้อง บักซีดาฝรั่งก็มาแล้วพี่น้องค่ะ
ส้มตำเป็นตาแซ่บ
ส้มตำบักซีดาฝเอ้ย ใส่นอเงิน เท่าไรล่ะลูกเอ้า
150,000จ้ะก็กินข้าวจ้ะนะ
โอ้ยแต่นี่ก็หลายแล้วคำแพงเบิ่งแต่อันนี้ก็อิ่มแล้วผู้ลังคนเขานั่นเอาอีหลาอยู่นี่จะย่างหลายรอบเนาะสู
เป็นหยังค่ะ
ขอบคุณหลาย ขันคนปวดขาปวด ขาปวดแข้งเป็นหยังหันกินใบกระท่อมก็หายเด้ มันคล้ายๆอยากแก้ปวดฤทธิ์ของมันน่ะ แต่ว่าคุณแม่บ่ได้กินแล้วล่ะอันอยู่ในตู้เย็นก็แห้งที่หมดแล้วล่ะคุณแม่กินซ้ำนั่นล่ะบ่จักใบดอก กินเพราะว่า ทดลองบ่เคยกินกินลองเบิ่งก็คือ น้องแรงก็ปล่อยให้มันแห้งคาตู้เย็นหมด อีหล่าคือได้กินผู้ใดพาบอก มันนึกจันบ่ เพราะว่าขันคนผู้ใดปวดอัน เป็นโรคเกี่ยวกับปวดแข้งปวดขาปวดเนื้อปวดตัวปวดหยังนั่นกินคืออยู่ เห็นอีหล่าจมมาปวดหยังมือนั่น ที่อีหล่าจมมาปวดแม่ปวดหยังบุ ที่อีหล่าจมมาอีหล่าปวดมือนั่นอีหยังคุณแม่บ่ได้ฟัง
ปวดขา
นั่นล่ะอันขันเกี่ยวกับปวดน่ะกินอันนี้มันเข้ากัน เพราะว่ามันมีฤทธิ์คล้ายๆมอร์ฟีนไม่ได้เกี่ยวกับแก้ปวด
นี่ค่ะน้ำผึ้งมะนาว
สาวเหนือกับสาวใต้ฟังเพลงเล่า นั่นละเอาเต้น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  เต้นจังสิมวน มาเต้นเห็นมาเต้นทั้งขังเต้นทั้งขัง มันนี่จันเต้นแล้วพี่น้อง เพิ่นว่าเปิดเพลงสาวจันกั้งกบไว้อะไรอัน พรศักดิ์สองแสงพี่น้อง มานี่จันเต้นปืบๆอยู่ไว้อะไรพรศักดิ์สองแสง สาวจันกั้งกบ ผู้ใดกับหูจากนอกเพลงสาวจันกังกบ มันเป็นเพลงดัง ไว้อะไรพรศักดิ์ส่องแสง สงสัยคุณแม่สิพอมีหรือกินส้มตำไอ้นั่นกับบ่เมิดอีกแล้ว คุณแม่กินหน่อยลงนี่บางช่อง กินบ่หมดแสดงว่าคุณแม่กินหน่อยลง เริ่มสิพร้อมแล้วกินข้าวบ่หมดพี่น้องกินส้มตำกับบ่หมดแล้วกินอันนี้หมดอยู่ ของมะนี่จานนี้กินหมดอยู่ของ นั่นกินบ่หมด
โอ้ยาแม่มาแล้ว
มาเด้อมากินข้าวน้ำกัน กำลังใจไม่เคยท้องวดหน้าเอาใหม่ แปบแปบมากคือเสียงพ่อใหญ่จอยใช่ปะ บ่เห็นหน้าพ่อใหญ่จอยโดนเหรอแป๊บแป๊บมา พ่อใหญ่จอย เศรษฐีหน้าใหม่ งวดหน้าใหม่เด้อ
952ให้
เลยบ่ถือซ้ำ
มันไม่ออก
งวดหน้าใหม่เด้อ
จ้า มันออก259
กำลังใจไม่เคยท้อ
295แล้วว่าเอาไปถุงเลย
เอาข้าวโป่งมาไป
แซ่บว่าเขา
มีจักถุงข้าวโป่งออกมา
ไม่ใช่ ได้บ้าง
บอกก็ยังว่างวดหนาวไหมกำลังใจไม่เคยท้อ
ไปเรียนมันบอก
เศรษฐีหน้าใหม่กำลังใจไม่เคยท้องวดหนาวไหมเด้อพ่อใหญ่จอยเด้อ
จ้า
ต้องพาเรา
คอยถือคอยยิบให้เจ้านะมันสลับเลขกันบอกพ่อใหญ่จอย
แม่น959
โอ้ ซื้อเลขเอายิบเลขให้เพื่อน952แต่ว่ามันออก925พี่น้องเลขเดียวกันแต่ว่ามันหมุนพ่อใหญ่จอยเพิ่นยางมาบอก ใกล้แล้วล่ะ ใกล้แล้วเลขมันหมุนซื่อๆ
เนาะ
มันออกอย่างเกาะ925
295
295
แม่น
เลขเดียวกันมันหมุน เอาพ่อใหญ่จอยมามื้อนี้รีบมื้อนี้เวียกหลาย เอาบัดนี้จ่ายบัดนี้เป็นเท่าไหร่บัดนี้
มันคือ มันนี่มันสิเที่ยงหรอก
เอา
มันนี่คือซ่า
พ่อบัดนี้ พ่อบ่ขายเท่าไหร่
พ่ออยู่ค่ะ
ว่าหยังดอกเท่านั้นละ
มาปีนี้แล้วได้ยินน้ำท่วมพอละเนาะ
ค่ะกี่จ้ะ
แล้วก็บริโภคต้องป่าเลย
เอามันมีหยังอีกสัน
แล้วเขามากินนะ นี่เขามา
เอามีข้าวเมาบ่เอ้า
นี่ เขามาแซ่บที่
เดี๋ยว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 กันสันสิไปเบิ่งข้าวเมาก่อนสัน